สารพันธรรมชาติ PODCAST
ปลายเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบห้า นี้เอง เกิดเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงขนาด แปดจุดแปด แมกนิจูดนอกชายฝั่งรัสเซีย แรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลกระทั่งญี่ปุ่น แต่โศกนาฏกรรมที่แท้จริงกำลังจะถูกพบในอีกไม่กี่ชั่วโมงต่อมา ที่ชายหาดแห่งหนึ่ง นี่คือเรื่องราวของวาฬสี่ชีวิตที่ต้องจบลงอย่างเป็นปริศนา แผ่นดินไหวครั้งใหญ่นอกชายฝั่งคาบสมุทรคัมชัตกาของรัสเซีย ได้ก่อให้เกิดคลื่นสึนามิซัดเข้าชายฝั่งของทั้งสองประเทศ และในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สื่อทั่วโลกต่างรายงานข่าวที่น่าสลดใจ เมื่อมีการค้นพบซากวาฬขนาดใหญ่สี่ตัว ถูกคลื่นซัดมาเกยตื้นบนหาดทรายในจังหวัดชิบะประเทศญี่ปุ่น คำถามที่ดังขึ้นทันทีก็คือ แผ่นดินไหวและสึนามิใช่หรือไม่ที่เป็นสาเหตุการตายของพวกมัน ผู้เชี่ยวชาญได้ตั้งสมมติฐานหลักไว้ค่ะ พลังงานมหาศาลจากคลื่นสึนามิทำให้เกิดกระแสน้ำใต้ทะเลที่รุนแรงและเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลัน วาฬซึ่งใช้ชีวิตอยู่ในมหาสมุทรอาจเกิดอาการสับสนและสูญเสียการรับรู้ทิศทาง คล้ายกับคนที่หลงทางกลางพายุใหญ่ เมื่อถูกคลื่นซัดเข้าใกล้ชายหาดที่เป็นน้ำตื้น พวกมันจึงไม่สามารถเอาตัวรอดกลับสู่ทะเลลึกได้ และเกยตื้นในที่สุด อีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจคือตัวแผ่นดินไหวเอง คลื่นสั่นสะเทือนใต้น้ำอาจรบกวนระบบโซนาร์หรือเอ็กโคโลเคชันที่วาฬใช้ในการนำทาง ลองนึกภาพว่า จี พี เอส ของคุณถูกรบกวนอย่างหนักจนใช้งานไม่ได้ นั่นอาจเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกมันค่ะ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือสื่อของญี่ปุ่นเองหลายสำนัก เช่นเมนิจิชิมบุนและเกียวโดนิวส์ต่างรายงานอย่างระมัดระวังว่าความเชื่อมโยงระหว่างแผ่นดินไหวกับการเกยตื้นอย่างไม่เป็นที่แน่ชัด พวกเขาระบุว่าต้องรอผลการตรวจสอบซากอย่างละเอียดจากผู้เชี่ยวชาญ เพื่อยืนยันสาเหตุการตายที่แท้จริง เพราะในอดีตก็เคยมีเหตุการณ์วาฬเกยตื้นโดยไม่มีเกี่ยวข้องกับแผ่นดินไหวเช่นกัน ปริศนาการตายของวาฬทั้งสี่ตัวที่ชิบะ จึงยังคงรอคำตอบสุดท้าย เหตุการณ์นี้ได้ย้ำเตือนเราอีกครั้ง ถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของธรรมชาติ และผลกระทบที่ซับซ้อนต่อสิ่งมีชีวิตในท้องทะเล ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาความจริง ซึ่งเราต้องติดตามเรื่องราวนี้กันต่อไปค่ะ
สารพันธรรมชาติ PODCAST